หนึ่งอำนาจเดิมบนครับ
วันนี้ร้อยสิบห้าล่าสุดช่วงร้อยอะไร
สิบเจ็ด
เวทนี้ดีกว่านะสิบเจ็ดดีกว่า
สิบเอ็ดนี่นะ
นี่ดีกว่านะต้องคุมไหมสิบห้าร้อยสิบห้าเนี่ยสัก
ผมผม
สามสี่โลได้นะเราซ้อมอยู่ที่ไหนจัดที่กับ
ได้ เพชรยินดี
เพชรยินดีอ๋อกี่วันซ้อมมา
ของอาทิตย์อะ
เราเป็นมวยไงฝีมือมวยเข่ามวยหมัด
ฝีมือ
ฝีมือแต่เราก้องนนทองเราไม่เคยชกกันนะเราน่าจะยาวกว่าเขานะเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบสี่
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดย่างสิบแปด
ชกมวยมารวมกี่ไฟต์ได้
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบกว่าไฟต์นะสามไฟต์หลังเป็นไงบ้างสามไฟต์หลังของเรา
แพ้นอกเพชรมานะชัยแล้วก็ชนะนอกเพชรอลังการแล้วก็ชนะพิชิตสิงห์ครับ
ชนะสองแพ้หนึ่งล่าสุดแพ้ใคร
มานะชัยทีเก้าเก้า
ที่ที่นี่เหรอ
ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินนะนะอ่ะวันนี้ร่างกายเป็นไงบ้างพร้อมมาท้ายัง
อ๋อ
พร้อมนะซ้อมให้กินดีด้วยนะ
ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากคนอำนาจจะได้ไปร่างแรงใจเชียร์ผมนะครับเมื่อนี้ผมเชียร์อำนาจกับอำนาจเจริญครับ
โอเคขอโชคดีขอว่าแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับก้องนนทองพลังบุญครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบห้าครับ
เป็นไงเหยียบพอดีพอดีเลยเราซ้อมอยู่ขอนแก่นอ่ะ
ครับ ครับผม
ก่อนละปูนเลยนะ
ครับ
ครูความครูซ้อมเพียบพอดีซ้อมมากี่วันนะ
ครับ ซ้อมเดือนหนึ่งครับ
เราเป็นมวยกันมวยฝีมือมวยหมัดมวยเข่า
ฝีมือมีหมัดครับ
นะเคยเจอเขาไหมเนี่ยเนี่ยเจอเคยเจอหนึ่งอำนาจไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเจอนะเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยหกสิบสามหก
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
ห้าสิบหกครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับยี่สิบสอง
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ครั้งแล้วตอนนี้
ชกมวยมาเจ็ดสิบกว่าครั้งครับ
เจ็ดสิบกว่าครั้งสามสามไฟต์สุดท้ายเป็นไงผลงาน
สามไฟหลังชนะน็อกหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งครับ
แพ้หนึ่งร้อยเท่าไหร่ล่าสุดชกมา
ร้อยสิบสี่ครับ
ก็เวทนี้ประมาณสบายๆนะนี่ต้องคุมไหมคุมสักสามสี่โลได้ไหม
ครับ ครับคุมสี่โลครับครับ
ประมาณนั้นนะ อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะ
ก็ฝากเชียร์นะครับเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีน้องชาย
ครับผม ครับผม
ผมมาโอเคไป